สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกมจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ความพร้อมของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเข้าสู่นัดที่ 8 แล้วนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์เตะ4คู่แล้วก็วันอาทิตย์เตะอีก4ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเรามีเกมคู่ใหญ่น่าติดตามหลายคู่มากๆนะครับจับตาดูให้ดีทุกๆคู่ระบบการเล่นตัวจริงที่คาดการมีความหมายสำหรับเกมในช่วงสุดสัปดาห์และนี่คืออาทิตย์แห่งการตัดแต้มจริงๆครับผมขอเริ่มต้นในวันเสาร์ก่อนนะครับคู่แรกเตะกันในเวลา 17:30 น.ที่สนามกีฬาจังหวัดสมุทรปราการเคหะเมืองใหม่บางพลีเป็นการเจอกันของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เปิดรังรับการมาเยือนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เกมนี้ชมสดได้ทาง AIS Play เจ้าบ้านเล่นไปแล้ว7เกมชนะ2เสมอ3แพ้2มี9แต้มรั้งอันดับที่8แต่ที่ผมสนใจก็คือทีมของมาซาทาดะอิชิอิไม่ชนะใครมา4เกมติดกันแล้วกระแสที่จะเชียร์ไปให้คุมทีมชาติชุดใหญ่ก็ลดลงไปตามวาระของมันนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับประจวบ 0-0 ส่วนท่าเรือผู้มาเยือนรั้งที่5ของตารางผลงานชนะ3เสมอ2แพ้2มี11คะแนนเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์มา0-2สภาพทีมล่าสุดเจ้าบ้านมีปัญหาเกมรับเพราะว่าสรายุทธสมพิมพ์มีอาการเจ็บที่บริเวณเบ้าตาไปโดนเมธีสารคำยกเท้าสูงใส่จากเกมที่แล้วเบื้องต้นต้องพัก2สัปดาห์แต่แกนหลักคนอื่นก็พร้อมลงสนามกับระบบ 4-4-2 ประตูก็จะเป็นปฏิวัติคำไหมส่วนเกมรับแบ็คขวาสุพนันท์บุรีรัตน์ซ้ายเป็นชัยวัฒน์บุราณน่าจะกลับมาสตาร์ตตัวจริงคู่เซนเตอร์อาริสซาลิโฟวิชจับคู่กับศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางเป็นหน้าที่ของยูโตะโอโนะกับนพพลพลคำแล้วก็มีเจริญศักดิ์วงกรกับเดสเกตซากาอิขึ้นเกมริมเส้นและคู่หน้าเอเลียนโดรกอนซาก้ากับชยวัฒน์ศรีนาวงศ์ส่วนท่าเรือสภาพทีมถือว่ามีปัญหาหลายจุดเลยนะครับเซกิโอโซเรสติดโทษแบน2นัดจากการไปตบหน้าชิติพัฒน์แทนกลางและก็ถูกไล่ออกในเกมที่แพ้ให้กับบุรีรัมย์แถมศิวกรจากขู่ประสาทกับเนลสันบูนิยาก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บไปอีกส่วนธนบุญเกษารัตน์เควินดิโรมรำอดิศรพรหมรักและการนรินทร์ถาวรศักดิ์สภาพร่างกายก็ยังไม่พร้อมแต่เชื่อว่าโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนยังมีขุมกำลังที่พร้อมจะทดแทนกันได้ในระบบ 4-2-3-1 ประตูวรวุฒิศรีสุภากองหลังก็มีนิติพงษ์เสลานนท์เป็นแบ็คขวาและก็ใช้ฟลิปโรเลอร์โยกมาเล่นแบ็คซ้ายคู่เซนเตอร์เอเลสดอเลาะน่าจะได้สตาร์ทคู่กับดาบิดโรเชล่าส่วนตรงกลางโกซุนกีเล่นร่วมกับชาริลชัปปุยและก็ใส่ณัฐวุฒิสมบัติโยธามาเป็นตัวรุกแทนที่ของโซเรสแล้วก็ให้ปกรณ์เปรมพักกับบดินทร์ผาลาขึ้นเกมด้านข้างส่วนหน้าเป้าเนลสันบูนิยาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังคิดว่ายังไม่น่าจะพร้อมซึ่งหน้าที่ตรงนี้น่าจะเป็นของคาเบียปาตินโยลงแทนหากนับรวมตอนที่สมุทรปราการยังเป็นพัทยายูไนเต็ดชื่อเดิมคู่นี้เจอกันมา 19 ครั้งต่างชนะกันไปทีมละ 7 ครั้งแล้วก็เสมอ 5 ซีซั่นที่แล้วครับบ้านใครบ้านมันท่าเรือชนะ 4-1 ก่อนที่แพสเตเดียมแต่ที่บ้านของเขี้ยวสมุทรซึ่งเป็นนัดล่าสุดที่พบกันเป็นเกมที่การท่าเรือจำฝังใจเพราะว่าบุกมาแพ้เละเทะ3-6 ก็คงหวังว่าจะกลับมาชำระแค้นคืนในฤดูกาลนี้คู่นี้ถ้าเกิดจะสู้กันผมมองไปที่เกม transition ก็คงเป็นเรื่องของการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเปลี่ยนจากรุกเป็นรับถ้าใครกลับตำแหน่งเกมรับได้ช้ากว่ากันมีโอกาสถึงขั้นเสียประตูเลยนะครับแต่จุดสำคัญที่จะทำให้เจ้าบ้านอาจจะเบาใจหน่อยก็เพราะว่าเกมรุกของการท่าเรือจะไม่มีทั้งโบนิยาและก็โซเรฟอยู่ที่ว่าท่าเรือจะมีไม้เด็ดกล้าเปลี่ยนแปลงระบบการแข่งขันก่อนออกสตาร์หรือเปล่าไอ้ตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาแก้ปัญหาอย่างไรส่วนคู่ต่อมาจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดจะเปิดรังพบกับพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะ2ทีมน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาพร้อมๆกันจะเตะกันที่สนามกีฬาอบจ.จังหวัดขอนแก่นเวลา 18 นาฬิกาชมสดได้ที่ททบ 5 HD1 แล้วก็ AIS Play ขอนแก่นของคาร์ลอส เอดูอาโดจมบ๊วยของตารางครับเล่นไป7เกมชนะนัดเดียวเสมอ1แล้วก็แพ้ไป5มี4แต้มนัดล่าสุดบุกไปนำเมืองทองก่อนแต่ยื้อไม่ไหวครับแพ้ไป1-3 ส่วนทีมเยือนหนองบัวที่มีโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลคุมบังเหียนอยู่ล่าสุดพาทีมรั้งอันดับ13จากการลงเล่น6นัดชนะ2เสมอ1แพ้3ก็มี7คะแนนผลงานล่าสุดแพ้คาบ้านต่อเชียงรายแบบได้ลุ้น1-2 เรื่องของความพร้อมเจ้าถิ่นไม่มีปัญหาเลยนะครับตัวเจ็บตัวแบนอิฟสันเมโลจักริดพาลพลพร้อมเป็นตัวชูโรงในเกมรุกส่วนทีมเยือนตัวเจ็บหน้าเดิมเลยครับลิดอร์โคเฮนกับณัฐพงษ์กระจรมาลีส่วนความหวังอย่างแฮมิลตันซัวอาเรสยังพร้อมล่าตาข่ายและก็มีเลอสันเทียมราชกับมาฮารามานีขับเคลื่อนเกมแดนกลางเจอกันมา4ครั้งไม่เคยจบเสมอนะครับคู่นี้แบ่งกันคนละ2ครั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วในลีกรองเป็นหนองบัวที่ชนะด้วยสกอร์3-1ทั้งไปแล้วก็กลับส่วนมุมมองของผมถ้าให้มองถึงสถานการณ์ปัจจุบันเกมคู่นี้น่าจะชี้วัดที่ประสบการณ์โค้ชล้วนๆแท็กติกและก็คุณภาพของผู้เล่นไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะครับซึ่งโค้ชวางได้ทีมที่ลงตัวเร็วกว่าจากการที่ไม่มีลิดอร์โคเฮนซึ่งเจ็บไปก่อนหน้านี้ทำให้ฟุตบอลแดนบนจะเล่นแบบอิสระไม่ได้เหมือนช่วงแรกๆจึงต้องมาเน้นที่การปรับระบบครับมายืนหลัง3แล้วจับเกมรับให้เหนียวแน่นรอจังหวะโต้กลับแต่ปัญหามันก็มีนะครับคือคุณภาพของผู้เล่นเกมรุกที่จะทำให้เกิดประตูบางทีใช้เพียงคนเดียวหรือว่า2คนมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับต้องเพิ่มปริมาณไปอีกเล่นยังไงมันก็ไม่เพียงพอต่างจากทีมใหญ่ๆครับที่บางทีเนี่ยไปกับบอลแค่คนเดียวก็สามารถหาจังหวะยิงประตูได้มันคือเรื่องของคุณภาพผู้เล่นเต็มๆแต่นั่นคือเกมที่หนองบัวต้องเจอกับทีมที่มีคุณภาพเกมรับดีกว่าในขณะที่ขอนแก่นยูไนเต็ดยังมีปัญหาแผงหลังเสียประตูง่ายดังนั้นก็อยู่ที่คาร์ลอส เอดูอาโด กุนซือของจงอางพยองจะเลือกผลการแข่งขันแบบไหนแล้วนะครับถ้าอยากมีแต้มก็ต้องเอาเขี้ยวเจอเขี้ยวไม่ได้ไม่เสียแต่ถ้าเกิดเปิดหน้าแรกก็มีโอกาสจะแพ้ขาบ้างซึ่งผมมองว่าช่วงแรกน่าจะรัดกุมแต่ด้วยระเบียบวินัยในเกมรับของผู้เล่นทั้งสองทีมเชื่อว่าบทกันไปนานๆกลัวสมาธิของเจ้าบ้านจะหลุดครับและสรุปเลยก็คือถ้าเลือกเล่นในวิธีการของตัวเองบอลคู่นี้มีผลแพ้ชนะแต่ถ้าเกิดฝืนธรรมชาติหน่อยโอกาสที่ขอนแก่นยูไนเต็ดจะมีแต้มในรังน่าจะมีความเป็นไปได้ขยับไปดูเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีคิกออฟในเวลา 18 นาฬิกาเหมือนกันช้างศึกยุทธถีสุพรรณบุรี FC จะรับมือแชมป์เก่าเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดแฟนบอลชมสดได้ทางช่อง GMM 25 แล้วก็ AIS Play ครับอเดบโยกาเดโบกุนซือเจ้าบ้านพาทีมทำผลงานชนะ1เสมอ4แพ้2เก็บได้7คะแนนล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ชลบุรี 0-1 รั้งอยู่อันดับ12ของตารางส่วนทีมเยือน BG ของออเรลิโอวิทมามีเกมนัดตกค้างเมื่อกลางสัปดาห์เพิ่งจะเอาชนะเมืองทอง 2-1 ขยับขึ้นมาอยู่ที่6จากผลงานชนะ3เสมอ1แพ้2มี10แต้มเรื่องของขุมกำลังสุพรรณนะครับมีปัญหาเพียงแค่สุพรรณทองสงคนเดียวที่หายหน้าไป4เกมติดชนิดที่ไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรองจริงๆแล้วเจ้าตัวไม่ได้บาดเจ็บนะครับฝึกซ้อมกับทีมต่อเนื่องแต่อย่างที่ทราบกันว่ามันก็มีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ต่อสัญญากับทีมฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่สโมสรจะไม่ใช้เพราะว่าต้องหาตัวตายตัวแทนเนื่องจากว่าอีกไม่กี่เดือนสุพรรณเองก็จะเข้าสู่กฎบอสแมนในการที่จะสามารถเจรจาคุยกับสโมสรใหม่ได้อยู่แล้วซึ่งอเดบโยก็ให้สัมภาษณ์แบบส่งสัญญาณแล้วนะครับว่ายังไงทีมต้องเดินหน้าต่อกับผู้เล่นที่มีอยู่และพร้อมจะไปกับทีมหลังจากนี้ส่วนเรื่องแท็กติกยังมีปัญหาเพิ่มเติมด้วยนะครับปิยชนกดาริศกับสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วติดสัญญายืมตัวกับ BG เล่นไม่ได้ซึ่งคนที่โดดเด่นขึ้นมาในช่วงหลังก็จะมีณัฐพลมาลาพันธ์นี่แหละครับที่กลับมาแล้วสามารถเติมเต็มตรงนี้ได้จะออกสตาร์ทตัวจริงต่อเนื่องแล้วก็มีรัชนาถอรัญญไพโรจน์ศรีหนาถสุทธิศักดิ์ที่ฟอร์มกำลังดีผนึกกำลังกับดานิโลอาเวสในแดนหน้าส่วนทีมเยือนเพิ่งจะกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งจากการเอาชนะเมืองทองมาได้ตัวผู้เล่นก็มีอันเดสตูนเยสกลับมาคุมเกมรับตั้งแต่นัดเมืองทองแล้วนะครับลงเล่นไปเนี่ยช่วยทำให้ทีมยกระดับเกมรับขึ้นมาได้เยอะส่วนในรายของวิกเตอร์กาโดโซที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและพักไปนานอาจจะผ่านการทดสอบความฟิตลงมาเล่นในเกมนี้เลยก็มีความเป็นไปได้ส่วนเดียโก้หลุยส์ซานโตยังไม่พร้อมแต่ก็มีธีรศิลป์แดงดาสารัตอยู่เย็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เป็นแกนหลักเช่นเดียวกับชวัฒน์วีรชาติ2ทีมนี้เจอกันมา14ครั้งสุพรรณชนะ3 BG ชนะ5แล้วลงเอยด้วยการเสมอกัน6ครั้งส่วนฤดูกาลที่แล้ว BG ไม่แพ้สุพรรณเลยนะครับเสมอที่บ้านของสุพรรณ 1-1 แล้วก็ชนะที่บ้านของตัวเอง 4-0 แต่ถ้าเกิดโฟกัสเฉพาะการแข่งขันที่เจอกันในบ้านของสุพรรณบุรี BG เคยบุกมาชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อปี 2016 ด้วยสกอร์ 2-1 ฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เกมที่ง่ายของ BG เลยนะครับทุกครั้งที่มาเยือนสนามแห่งนี้ปิดท้ายเกมในวันเสาร์ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีเตะเวลา 1 ทุ่มเป็นการพบกันระหว่างช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะรับการมาเยือนของต่อพิฆาตประจวบ FC เกมคู่นี้แฟนบอลสามารถชมสดได้ทาง AIS Play ช่องทางเดียวการเจอกันของ2ทีมผลงานไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเพิ่งจะแยกทางกับทางโค้ชอานสุรพงษ์คงเทพที่ถูกดันขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาทีมหลังจากจบเกมที่บุกแพ้ราชบุรีไป 0-2 ผ่าน 7 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เก็บได้ 5 แต้มรั้งอันดับ 15 ซึ่งเกมนี้ทางโค้ชจับสุรชัยจิระสิริโชติซึ่งอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานก็ทำหน้าที่คุมทีมไปก่อนดันจากผู้ช่วยขึ้นมารักษาการเพราะว่าต้องรอไอตันซิวาอดีตกุนซือของเชียงรายในชุดแชมป์ไทยลีกที่จะพร้อมมาคุมทีมได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนส่วนทีมเยือนของมาซามิทากิไม่ชนะใครมา 3 นัดติดแล้วนะครับเกมล่าสุดเสมอกับสมุทรปราการไป 0-0 แต่เล่นในบ้านไม่ชนะถือว่าเสียหายเหมือนกันผลงาน 7 นัดชนะเกมเดียวแล้วก็เสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 มี 6 แต้มอยู่ที่ 14 ของตารางตัวผู้เล่นของเชียงใหม่ต้องรอดูเอฟซันปาทริซิโอจะพร้อมหรือไม่เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บศีรษะแตกตั้งแต่เกมแพ้ท่าเรือในเกมกลางสัปดาห์ที่แล้วและก็ได้พักเกมล่าสุดกับราชบุรีแต่ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมจริงๆอาทิตย์ดาวสว่างก็พร้อมจะลุยแทนแล้วก็มียานิกโบลี่กับเมวินเดอลูเป็นตัวความหวังในแดนหน้าส่วนทีมเยือนที่เล่นไม่ได้ก็คือเมธีสารคามที่โดนใบแดงในเกมกับสมุทรปราการต้องติดโทษแบนแต่แกนหลักคนอื่นๆยังพร้อมทั้งตาอัวแล้วก็วิลเลนโมต้า2ประสานในแดนหน้าทั้ง2ทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ก็มีโจทย์ให้ต้องแก้เพียบเลยนะครับในเรื่องของความชัวร์บนพื้นที่สุดท้ายซึ่งปัญหาที่มันตลกสำหรับประจวบก็คือพวกเขาสามารถต่อบอลเข้าไปยิงประตูได้แต่น้อยครั้งจริงๆที่จะคมขณะเดียวกันทางฝั่งของเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็เซตบอลได้ดีแต่ก็ไม่ค่อยถึงพื้นที่สุดท้ายส่วนใหญ่ถ้าจะกดดันคู่แข่งได้ต้องโยนเข้าไปจากด้านข้างซึ่งสเปคของกองหน้าอย่างยานิกโบลี่หรือว่าเมวินเดอลูน่าจะตอบโจทย์แต่มันก็น่าแปลกที่ผลงานมันยังไม่ปังดังนั้นคู่นี้สนุกครับและถูกที่ถูกเวลาบอลเปลี่ยนโค้ชของเจ้าบ้านบรรยากาศน่าจะดีขึ้นในขณะที่ทีมเยือนยังคงเล่นบอลสนุกเหมือนเดิมและก็รอเวลาที่2หัวหอกจะฟอร์มเข้าฝักอยู่ที่ว่าจะติดเครื่องในเกมนี้ได้หรือเปล่าไปดูเกมวันอาทิตย์นะครับ 17 ตุลาคมกันบ้างคู่แรกเวลา 18 นาฬิกาแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฉลามชลชลบุรี FC ซึ่งนัดนี้เกมที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตก็จะยังคงไม่มีแฟนบอลเข้าชมในอัตราส่วน 25% เหมือนเดิมเนื่องจากยังไม่ผ่านการอนุมัติจากจังหวัดปทุมธานีส่วนแฟนบอลที่ติดตามอยู่ที่บ้านก็สามารถรับชมได้นะครับที่ช่อง GMM 25 แล้วก็ AIS Play แบงคอกของทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานคว้าชัยมา 3 เกมติดกำลังมั่นใจสุดขีดล่าสุดเนี่ยบุกไปอัดนครราชสีมา 2-0 ทำให้ผ่าน 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 13 แต้มอยู่ที่ 3 ส่วนชลบุรีครับก็เพิ่งจะฟื้นคืนชีพหลังแพ้มา 2 นัดด้วยการเชือดสุพรรณไป 1-0 ทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐผ่าน 7 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 11 คะแนนก็รั้งอันดับที่ 4 ของตารางส่วนสภาพทีมเกมนี้แบงคอกถือว่าพร้อมสมบูรณ์นะครับข่าวดีก็คือมาเรลทอมเบียฟิตพร้อมกลับมามีชื่อตัวจริงอีกครั้งในระบบ 4-3-3 ไมเคิลฟาวเคสการ์ดเฝ้าเสาส่วนเซนเตอร์นะครับก็กลับมาเป็นตัวหลักเอเวอร์ตันจับคู่กับทางมาเดลทอมเบียแบ็คขวาทิสตองโดแบ็คซ้ายพิรพัฒน์โนชชัยยามิดฟิลด์วิสรุตอิมอุระตัดเกมแล้วก็ใช้ปกเกล้าอนันต์กับธิติพันธ์พ่วงจันทร์เป็นตัวขับเคลื่อนเกมแดนบนแล้วก็มีแอนโทนีคาร์เตอร์ซึ่งน่าจะได้กลับมาออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับทางวันเดอร์ลุยส์และก็เฮเบอร์ตี้แฟร์นันเดสคอยป้อนบอลให้ส่วนทัพฉลามชลของทางโค้ชเตี้ยน่าสนใจนะครับเกมนี้จะมาไม้ไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้สูตร 4-4-2 ไดมอนด์และก็ได้ผลแต่พอแพ้มา2เกมติดปรับมาใช้หลัง3ในเกมที่แล้วก็กลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งผมก็เดานะครับว่าอาจจะมาในแบบหลัง3เน้นรัดกุมไว้ก่อนในเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้เหมือนกันระบบการเล่น 3-4-1-2 ประตูเป็นชลินแซ่เอียเฝ้าเสากองหลังมีเรโตเคลิชยืนเป็นตัวสุดท้ายขนาบข้างด้วยจูเนียร์เอลสตอร์กับทรงชัยทองฉ่ำแดนกลางกฤษดากาแมนกับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญวิงแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์วิงแบ็กขวานพนนท์คชพลายุกแล้วก็ใช้ที่นี่คันยุกปั้นเกมหลัง2หัวหอกอย่างเดนิสบุริโลกับยูพยองซูการเจอกันของคู่นี้ 24 ครั้งที่ผ่านมาสูสีเลยนะครับแบงคอกชนะ 10 ชลบุรีชนะ 11 และก็เสมอกัน 3 ครั้งส่วนปีที่แล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะบ้านใครบ้านมันแบงคอกเปิดบ้านถล่มไป 5-1 ส่วนที่บ้านของฉลามชลก็เป็นชลบุรีชนะไป 1-0 บิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้อาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดถ้าเกิดไม่มีประตูแรกเกิดขึ้นเร็วบอกเลยนะครับว่าโอกาสที่จะแลกกันค่อนข้างจะยากแบงคอกในยุคของทางโค้ชแบนไม่ใช่ฟุตบอลที่สนุกเร้าใจเพราะว่าบรรยากาศในสนามก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วเลยเปลี่ยนวิธีคิดเน้นผลไปเลยครับซึ่งก็ทำให้แข้งเทพกลับมามีลุ้นในฤดูกาลนี้และเชื่อว่าจะเป็นฟุตบอลที่เหนื่อยแทบทุกเกมขณะที่ชลบุรีผ่านจุดที่ต้องเป๋มาแล้วจากการแพ้ติดติดกัน2เกมซึ่งรายละเอียดแต่ละเกมลูกทีมของทางโค้ชเตี้ยเจอหมดแล้วนะครับตั้งแต่นำเมืองทองขาดลอยแล้วโดนตีเสมอหรือแม้แต่นำเชียงรายในแบบที่เล่นดีกว่าก่อนจะมาโดนจุดเปลี่ยนด้วยใบแดงและก็แพ้ในช่วงท้ายฉะนั้นฉลามชลน่าจะนิ่งพอตัวแล้วจึงเป็นเกมที่จะชี้วัดได้เลยว่าในระยะยาวใครจะไปถึงเป้าหมายในโซนหัวตารางส่วนที่ยังเป็นปัญหาของทั้ง2ทีมคือฟอร์มของหัวหอกนี่แหละครับเจ้าบ้านยังหาตัวเป้าที่จะฝากผีฝากไข้จริงๆไม่ได้ต้องเอาตัวรอดจากการเล่นร่วมกันของทางวันเดอร์ลุยส์กับทางเฮเบตตี้ดังนั้นฟุตบอลในกรอบเขตโทษก็ต้องมีการเข้าฮอสถ้าเกิดณัฐวุฒิสุขสุ่มนับ1ยังไม่ได้แบงคอกก็จะเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าการโจมตีจะมีหน้าเดียวคือใช้ความสามารถของ Brazilian connection ส่วนชลบุรีแก้ปัญหามาโดยเฉพาะนะครับดึงยูพยองซูและก็เดนิสบูริโลพร้อมกับตัวจ่ายบอลอย่างจีดี้คันยุแต่กลายเป็นว่าฟอร์มเริ่มฝืดแล้วครับยิ่งในรายของยูพยองซูถ้าเกมนี้มีโอกาสเยอะและยังยิงไม่ได้กลับชลบุรีไปวัดแล้วอาบน้ำมนต์ด่วนเลยนะครับแต่คู่นี้เนี่ยผมยังมองว่าจะไม่จบเสมอขยับไปดูเกมที่บุญญจินดาในเวลา 18 นาฬิกาเจ้าบ้านมังกรโล่เงินโปลิสเทโรจะรับการมาเยือนของราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC คู่นี้ชมสดได้ทางททบ 5 HD1 แล้วก็ AIS Play เทโรของทางโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคผลงานเริ่มดีขึ้นนะครับชนะมา2เกมติดเหนือชลบุรี 2-0 แล้วก็ล่าสุดบุกทุบ BG 3-0 ยิงได้ 5 และไม่เสียประตูเลยเก็บเพิ่มเป็น 8 คะแนนจากผลงานชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 รั้งอันดับ 9 ของตารางส่วนทีมเยือนก็มาด้วยความมั่นใจเหมือนกันนะครับเพิ่งจะชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 2-0 ก็กลับมาคว้า 3 แต้มในรอบ 5 นัดทำให้ผ่านการลงเล่นไปแล้ว 6 เกมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 8 คะแนนเท่ากันอยู่อันดับ 10 เรื่องของตัวผู้เล่นเทโรเหมือนจะไม่มีเอวันโดปาลิสตากับยางจุนอาก็กลายเป็นว่าความกระหายมาเต็มทั้งเจนภพโพขีฟอร์มกำลังแรงยิงมา 2 เกมติดแล้วก็อาทิตย์บุจินดากับเลสลี่อับโบเป็นอีก 2 key man หรือแม้แต่คนที่เราจะไม่คิดว่าฟอร์ม peak อย่างกสิดิตซิกฮาร์ดก็มาได้ถูกที่ถูกเวลาส่วนทีมเยือนของทางโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลอาจต้องเช็คลุควูดแลนด์ว่าจะไหวไหมถ้าเกิดไม่ก็จะมีจิรวัฒน์ทองแสงพราวเล่นแทนต่อส่วนตรงกลางสรวัตรเดชมิตรพร้อมปั้นเกมแล้วก็มีสตีเฟนลองจิลกับแดเลเป็นทีเด็ด2ทีมนี้เจอกันมา14 ครั้งราชบุรีทำได้ดีกว่านะครับชนะไป 9 เทโรชนะ 3 และก็เสมอ 2 ส่วนซีซั่นที่แล้วราชบุรีชนะในบ้านของตัวเอง 4-0 แต่การมาเล่นที่บุญญจินดาเสมอ 1-1 สำหรับคู่นี้มองยากนะครับออกได้เลย 3 หน้าเพราะว่าราชบุรีทีมเยือนยังเอาร่องเอารอยไม่ค่อยได้จึงต้องดูมาตรฐานในเกมวันนั้นถึงจะรู้ถ้าการเล่นร่วมกันของตัวรุกมีทีมเวิร์กที่ลงตัวมากกว่าการใช้ความสามารถเฉพาะตัวของลองจิวและก็แดเลผมว่าก็คงไม่ใช่งานง่ายของเจ้าบ้านแน่นอนแต่ตอนนี้กลัวอย่างเดียวคือกลัวความไม่แน่นอนของราชบุรีมากกว่าอารมณ์เหมือนฟุตบอลศิลปินครับถ้าไม่ขึ้นลงเป็นตัวโน้ตก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่า1แต้มกลับออกไปแน่นอนมาดูเกมอีก1คู่ครับ 18:30 น.ขึ้นเหนือไปที่เชียงรายกวางโซ้งมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดแฟนบอลชมสดได้เลยนะครับ2ช่องทางที่ช่อง PPTV HD 36 แล้วก็ AIS Play เจ้าถิ่นเอเมสัน ปาเรราพาทีมออกไปเยือน3เกมติดแล้วเก็บได้9คะแนนเต็มนะครับนัดล่าสุดบุกไปเฉือนหนองบัวแบบวิววิว 2-1 มี14แต้มจากการชนะ4เสมอ2แพ้1รั้งรองจากฝูงส่วนเมืองทองของมาริโอยูรอฟสกี้เพิ่งจะเล่นเกมตกค้างกับ BG เมื่อช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็แพ้ไป 1-2 ผ่าน7นัดชนะ2เสมอ3แพ้3มี9คะแนนรั้งอันดับ7ของตารางเรื่องของตัวผู้เล่นเชียงรายไม่มีปัญหาเลยนะครับเอเมสันพร้อมจัดทัพใหญ่ระบบ 3-4-3 อภิรักษ์บรวงศ์เฝ้าเสาเกมรับมีชินภัทรลีออกบรินเนอร์เอริเก้และก็สราวุธอินแป้นใช้วสันต์โฮมแสนเป็นวิงแบ็คขวาซ้ายก็มีสุริยาสิงห์มุ้ยตรงกลางจรตาแวซูรากับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลส่วนแนวรุกศิวกรเตตระกูลบิลโรซิมาและก็มีเฟลิเป้อโมริมพร้อมประจำการส่วนเมืองทองของมาริโอยูรอฟสกี้ยังมาระบบ 4-1-4-1 เหมือนเดิมใช้สมพรยศเฝ้าเสาแบ็คขวาบุญทวีเทพวงศ์ซ้ายวัฒนากรสวัสดิ์ละครคู่เซนเตอร์เป็นลูคัสโฮชากับชาติชายแสงดาวมิดฟิลด์วีรเทพป้อมพันธ์แล้วใช้ซาดอมีซาเยฟกับธีรพลยอดเย้ยขับเคลื่อนเกมมีวิลเลียมป๊อปกับพิชาอุทราเดินเกมริมเส้นแล้ววางอดิศักดิ์ไกรสอนล่าตาข่ายเหมือนเดิม2ทีมนี้เจอกันมา24ครั้งเชียงรายชนะได้แค่5ครั้งเมืองทองชนะ 16 แล้วก็เสมอกัน3ครั้งแต่การเจอกันฤดูกาลที่แล้วเป็นเชียงรายชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับสกอร์ 3-2 ที่บ้านของเมืองทองและก็ 2-1 ที่บ้านของตัวเองนี่เป็นหนึ่งคู่ที่ดุเดือดประจำสัปดาห์แน่นอนเป็นฟุตบอลที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงดังนั้นถึงแม้จะไม่ได้เปิดเกมบุกเข้าใส่กันแต่รับรองว่าตื่นเต้นเพราะเจ้าบ้านเป็นฟุตบอลที่เล่นน้อยจังหวะแต่มีประสิทธิภาพจังหวะโต้กลับไม่ต้องใช้ผู้เล่นมากครับขณะที่ทีมเยือนเป็นฟุตบอลเท้าสู่เท้าที่เล่นมากจังหวะแต่ก็มีสปีดบอลในแดนสุดท้ายที่เจาะแนวรับของคู่แข่งได้ดีติดอยู่นิดเดียวครับคือไม่มีตัวเลือกตำแหน่งศูนย์หน้าให้ใช้งานและแบ่งเบาภาระของอดิศักดิ์ไกรษรได้เพียงพอดังนั้นคู่นี้วัดกันที่ความแน่นอนในการเข้าทำเลยครับเตรียมแผนมายังไงผมเชื่อว่าได้เล่นกันแบบนั้นอยู่ที่ว่าจะอดทนพอรอให้เกมรับของแต่ละฝั่งพลาดได้หรือไม่และถ้าเกิดพลาดใครที่สามารถฉวยโอกาสตรงนั้นได้มีโอกาสจบถึง3คะแนนครับปิดท้ายเกมวันอาทิตย์ดาร์บี้แมตช์อีสานใต้ที่ช้างอารีนาจะเขี่ยบอลเวลา 19 นาฬิกาปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะรับการมาเยือนของสวาทแคทนครราชสีมามีถ่ายทอดสดทาง AIS Play ช่องทางเดียวบุรีรัมย์ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อเลยครับเกมล่าสุดบุกชนะการท่าเรือ 2-0 มีเพิ่มเป็น 16 คะแนนจากการชนะ 5 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครองตำแหน่งจ่าฝูงของตารางทีมของอเล็กซานเดรกาม่าค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับหากไม่นับดีเก่าที่เจ็บอยู่ก่อนก็ไม่มีใครติดโทษแบนและก็เจ็บเพิ่มเติมดูแล้วไม่น่าเปลี่ยนทีมด้วยนะครับระบบการเล่น 3-4-3 ศิวรักษ์เทศสูงเนินเฝ้าเสาเกาหลังเรบินซูลาก้ายืนเป็นตัวสุดท้ายใส่ธิติพัฒน์แทนกลางกับพรรษาเหวิบูลย์ขนาบข้างแดนกลางริมเส้นฝั่งขวานฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมฝั่งซ้ายเป็นเปียพลผานิชกุลส่วนมิดฟิลด์คู่กลางใช้พิรดลฉ่ำรัศมีกับรัตนากรใหม่คามิส่วน3ตัวครับสุภชัยใจเด็ดสเมลโรซาและสุภโชคสารชาติประสานงานกันเหมือนเดิมทีมเยือนสวัสดิ์แคทของทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นแพ้คาบ้านให้กับแบงคอก 0-2 ในเกมล่าสุดทำให้ผลงาน 7 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 8 คะแนนอยู่อันดับ 11 เกมนี้กับแผน 4-2-3-1 ก็มีธนชัยหนูราชเฝ้าเสากองหลังคู่เซนเตอร์จะเป็นณัฐพงษ์สาธิยากับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วและก็มีทิติทุมพรแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นประลองสาวันดีมิดฟิลด์ตัวตัดเกมเดนิสวิลานูเอวากับนฤพลอารมณ์สวะตัวรุกเป็นมาโกซาฮาเนกปั้นเกมด้านข้างอามาดูออตตาร่ากับควาเบน่าอัปเปคูบี้และก็ควาเม่คาริคารียืนเป็นหน้าเป้าทั้ง2ทีมเคยเจอกันมา13ครั้งบุรีรัมย์ชนะ10เสมอ1แล้วก็โคราชชนะ2ครั้งส่วนผลงานปีที่แล้วบุรีรัมย์บุกชนะ 3-0 แต่ว่าก่อนหน้านั้นในเลกแรกแพ้คาบ้านให้กับสวัสดิ์แคทไป 1-2 แต่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในยุคการคุมทีมของบูซิดาบันโดวิชซึ่งผมเชื่อว่าบุรีรัมย์รอเกมนี้อยู่ครับเพื่อหวังจะต้องสาสางหนี้แค้นให้ได้เหมือนกันคู่นี้สิ่งที่ต้องจับตาก็คือสไตล์การเล่นของเจ้าบ้านในยุคของกาม่าจะมารูปแบบไหนเพราะปีนี้ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้สนใจผลงานเลยว่าต้องชนะแบบสวยๆยิงเยอะๆแต่แชมป์ซอกกราวในยุคนี้เป็นพวกที่รู้วิธีการครับจะเล่นเอาชนะคู่แข่งด้วยวิธีการอย่างไร เลยคาดเดาวิธีการค่อนข้างจะยากขณะที่ทีมเยือนสวาทแคทเชื่อว่ารับต่ำแน่นอนแล้วไปอาศัยพื้นที่แดนบนในการเล่นโต้กลับโดยใช้ความสามารถของตัวรุก3ประสานแต่สิ่งที่ผมมองเห็นคือสภาพความฟิตยังไม่เต็มร้อยทั้งความเมคาริคารีและก็คอเบด้าอัปเบคูบี้มันเลยทำให้จังหวะสวนกลับหลายๆ ครั้งยังติดขัดจากการขึ้นไปช่วยการ support เกมเอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างรู้ครับไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่และจะชี้วัดกันที่ตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปถ้ายกระดับเกมได้ก็อาจจะยืดเยื้อแต่ถ้าเกิดใครเปลี่ยนตัวแล้วพลาดถึงแพ้แน่นอนซึ่งถ้าเกิดให้เลือกฝั่งชนะกลับมาเล่นในบ้านของบุรีรัมย์ซึ่งเพิ่งจะผ่านเกมใหญ่กับท่าเรือมายังไงก็ไม่มีโจทย์อื่นต้อง3แต้มต่อเนื่องและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามความพร้อมแบบนี้ได้ในทุกสัปดาห์ทุกเกมแล้วก็ที่สำคัญนะครับหลังเกมในสไตล์ของผมก็เล่าให้ฟังทุกนัดอยู่แล้วหลังจบเกมเจอกันในคลิปตอนเช้าวันต่อๆไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้ในช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ